What's up, Bangkok? 부끄러운 과거 전부 씻어내면 씻어질 수 있기를 하늘에 빌어. 마음 나의 사람들 생의 모든 인연 생의 모든 기억 어쩌면 그건 다 기적. 마음을 다 내려놓 내 목소리 콜을 내게 비어 헝클어진 머리카락처럼 멈춰있는 감정 빗어내고 나아가야지. 떨어진 것이. Long time no see.
추억의 물결 속에
바람이 타고 간 심장까지. Everybody sing along. 깨져버린 맘의 모서리는 뾰족해진 계속 지르는 건 어차피 더 나의 작별인걸. 어색한 안녕과 덩그러니까지 익숙한 장면인걸. Put your hands in the air. 파도에 난 또 휩쓸리네. 또 새로운 눈물 흘려 무너질 걸 알면서도 다시 쌓겠지 못했어 쌓겠지 못했어.
있었나요 소매 끝에.
ส่งเสียงมาฮะส่งเสียงมาอย่าหยุดอย่าหยุดส่งเสียงมาให้ BI ครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน BI Offline First Fan Meeting in Bangkok ไอฮะทักทายแฟนๆของคุณได้เลยฮะ
Hello everyone. Long time no see, Bangkok. 저도 사랑해요. BI입니다. 반갑습니다, 여러분.
บีไอครับดีใจที่เจอทุกคนครับ
แฟนๆรอคุณโอ้โหตั้งใจมาหาคุณเลยครับวันนี้ ฮะ
แฟนๆรอผมอยู่เหรอครับ
ใช่ฮะ
아, 저도 정말 너무너무 오랜 시간을 태국 팬 여러분들 만나기 위해서 기다리고 있었습니다.
ผมก็รอเจอทุกคนมานานมากๆเลยครับ
네, 아, 정말 오랜 시간이 걸렸는데 이렇게 또 만나게 되어가지고 굉장히 기쁘고 기분이 좋아요.
ถึงจะใช้เวลานานนิดนึงกว่าจะได้มาเจอกันอีกรอบนึงแต่ผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้
แฟนๆอยากให้คุณลงไปแล้วล่ะเขาอยากให้แบบใกล้กว่านี้
아, 여기 무대 밑으로요?
ให้ลงไปข้างล่างเลยเหรอครับ
알고 있겠습니다, 일단.
โอเค ตอนนี้รับทราบไว้ก่อนนะ
เอางี้ดีกว่าครับคุณ BI ฮะถามดีกว่าว่าการจัดงานแฟนมีตติ้งในประเทศไทยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกยังไงบ้าง
일단은 어떻게 하면 여러분들이 이제 지루하지 않으실까에 대해서 연구를 많이 했고
ผมก็คิดอยู่นานเลยว่าจะทำยังไงดีให้ทุกคนไม่เบื่อกัน
또 오랜만에 뵈가지고
แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานด้วย
기분이 굉장히 새로워요.
รู้สึกแปลกใหม่มากๆเลย
혼자서 이 팬미팅을 여러분들과 함께 즐겁게 채워보도록 하겠습니다.
ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมาสนุกไปด้วยกันนะครับในแฟนมิทติ้งวันนี้
แฟนๆคุณพร้อมมากฮะ
저도 준비됐어요.
ผมก็พร้อมเหมือนกันครับ
วันนี้อยากให้ทุกคนรู้สึกแบบใกล้ชิดคุณ BI มากขึ้น ก็เลยอยากจะให้แบบว่ากล้องเนี่ยได้ซูมหน้าคุณ BI แบบใกล้ๆ เพื่อที่จะได้ว่าเขาเรียกว่าได้เห็นกันแบบนานขึ้นใกล้ขึ้นนะฮะ ถ้าจะขอใกล้กว่านี้อยากจะขอซูมเข้าไปที่รูหูคุณได้ไหมฮะคุณ BI
귀까지 대자고요? 귀까지 되는 게 이렇게 귀까지 대자고?무슨 소리?
เอาแบบอย่างนี้เลยเหรอครับ
무슨
อยากแบบใกล้ๆแบบ close up อะแบบใกล้ชิดน่ะ
아, 네? 무슨 소리예요?
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
아, 네, 좋아요. 네.
<laughs> เอาล่ะถึงตอนนี้แล้วอยากคุณ BI มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆของคุณบ้างฮะที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
일단 오늘 이렇게 많이 찾아와 주셔서 너무 감사드리고
ขอบคุณที่ทุกคนมากันเยอะขนาดนี้นะครับวันนี้
최대한 즐거운 시간 보낼 수 있도록 노력하겠습니다. 여러분들을 제가 오늘 아주 최고로 모시겠습니다.
วันนี้ผมจะตั้งใจทำให้ทุกคนมีความสุขสนุกกันไปเต็มที่ที่สุดเลย
อยากรู้ว่าเขาอยากจะทำอะไรที่เมืองไทยบ้าง มีอะไรที่คุณอยากทำหรือสนใจอยากจะทำบ้างฮะ
일단은 태국의 음식을 좀 먹어보고 싶어요. 어제 늦게 와가지고 밖에 나가질 못했거든요. 그래서 온 김에 이제 태국 음식을 좀 즐겨보 고 싶습니
คือเมื่อวานนะครับผมมาถึงที่ไทยอะดึกมากเลยเลยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับมาคราวนี้เนี่ยอยากทานอาหารไทยเยอะๆมากเลย
ไม่ใช่ปัญหาเลยฮะคุณ เพราะว่ามีคนที่จะพาคุณไปแบบว่าทัวร์แบบว่าทั่วประเทศไทยเลย เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยฮะ
다. 근데 이렇게 다 같이 가면은 사고가 생기지 않겠어 요?
แต่ถ้าไปกันหมดนี่มันไม่น่าจะได้นะครับ
ไปพาเขาเที่ยวทีละคนได้ไหมฮะ
여기 있는 분들과 다 한 명씩 가려면은 제가 한 몇 년은 태국에 살아야겠네요.
คือถ้าจะไปทีละคนทีละคนหมดนี่ผมต้องอยู่หลายปีเลยนะครับที่ไทย
ไม่ใช่อยู่หลายปีฮะ ตลอดชีวิต ถ้าคุณจะทำเพลงใหม่สักเพลงเนี่ย มีหัวข้อไหนที่คุณสนใจเป็นพิเศษที่คุณอยากทำเป็นพิเศษไหมฮะ คุณบีไอ
음악 주제 같은 경우는 계속해서 생각을 하고 있는데
ผมก็คิดอยู่เรื่อยๆเลยครับว่าอยากจะทำหัวข้ออะไรบ้าง
지금은 이제 코스모스 앨범 때부터 앞으로 나올 이제 글로벌 EP, 글로벌 파트 2, 그다음에 2집까지, 그러니까 2집 마무리까지.
ก็ตั้งแต่อัลบั้ม Cosmos EP 1 EP 2 จนมาถึง Global EP เลย
끝까지 이제 그 좀 청춘과 뭔가 청춘의 사랑과 저항과 제 나이 때 할 수 있는 이야기들을 조금 많이 담아보려고 하고 있어요.
ผมก็ตั้งใจที่จะพูดเรื่องราวของวัยรุ่นวัยเยาว์เรื่องการต่อต้าน